คารวัตกับคุณพัฒนภูมิจากทีมช่าง prop อาจร้องไห้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญเดี๋ยววาง ถือเป็นชิ้นงานถือเป็น display เอาไว้ก็ได้ค่ะถือประกอบ prop ก็ได้
ครับผมก็ในตัว prop ของเรานะผมทำ ตามแบบของ เกม Devil May Cry ภาค 5 ครับผมก็คือจะเป็นตัวดาบ Devil Sword Sparda ครับผมโดยที่ตัว detail ของเราแล้วผมส่วนที่เป็นเนื้อถ้าดูตาม reference นะครับผมก็คือ ตรงเนี้ยเราจะใช้ฟองน้ำ ภายในครับผมแล้วก็เราจะใช้วิธีหุ้มหนัง ใช้ผ้าหนังที่มี texture ของตัว ที่คล้ายๆกับตัวหนังจริงๆนะครับผมเพื่อเอามาให้มันดูมีลวดลายครับผมแล้วก็ตัวใบดาบเราจะใช้วิธีหุ้มผ้าหนังครับผมใช้โฟมยางหุ้มผ้าหนังนะครับ แล้วก็ จะใช้วิธีการทำสี dry brush เพื่อให้มันดูมีความเป็นออร์แกนิก แล้วก็ดู detail ตาม reference นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ผ้าหนังโฮโลแกรมนะครับผมสีเขียวกับสีแดงครับผมที่เป็นส่วนเพชรนะครับ อีกด้านก็จะมีเหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งครับผมตาม reference นะครับแล้วส่วนกระดูกเราจะใช้วิธีทาสีด้วยสีอะคริลิกนะครับผมเนื่องจากเราไม่สามารถพ่นสีได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกระดูกมันส่วนตัวผมมองว่าไม่เหมาะกับการหุ้มหนังสักเท่าไหร่ ก็เลยใช้วิธีทำสีอาจจะเหมาะกว่าครับผม แล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะครับผมที่เป็นออร์แกนิกที่เหมือน เนื้อติดกับใบดาบนะครับผมก็คือจะใช้วิธีปืนกาวครับผมปืนกาวที่เป็นกาวร้อนยิงสลับฟันปลาให้มันดูมีความแบบยึดติดระหว่างเนื้อและตัวเหล็กครับผม ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้หลังจากที่สำเร็จชิ้นงานตัวนี้แล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจครับผมเพราะว่าผมมากับลูกศิษย์ของผมครับ
ก็คือช่วยกันทำวันนี้เลย
ครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆครับเพราะว่าพานักศึกษามาประกวดครั้งแรกเหมือนกันนะ
นะคะ อันนี้จากทีมมหาวิทยาลัยอะไรคะ
พอดีผมอยู่ที่ศรีปทุมครับผม
ก็เป็นนักศึกษาจากศรีปทุมแล้วก็ทางท่านอาจารย์ด้วย
ครับผม
ว้าวแล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวกันนานไหมคะ
ก็ <laughs> วางแผนกันเมื่อคืนครับผมต้องวาง workflow ก็คือจะมีการวางแผนว่าชิ้นนี้ต้องทำกี่นาทีกี่นาที วางแผนว่าขั้นตอนนี้ทำภายใน 20 นาที 40 นาที แล้วก็ขั้นตอนไหนยังทำไม่เสร็จ ก็อาจจะต้องข้ามไปทำขั้นตอนต่อไปก่อน แล้วก็ต้องมีการทดเวลาเปลี่ยนแผนกันหน้างานตลอดเงี้ยครับผมเพื่อให้งานออกมาตามเวลาที่กำหนดครับผม
ว้าวถือว่าใช้เวลา 4 ชั่วโมงครึ่งได้คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะแต่ว่าอยากให้ทางกรรมการได้เห็นรายละเอียดใกล้ๆอย่างที่ MC เห็นตอนนี้มาเดี๋ยวเชิญกรรมการมาดูรายละเอียดใกล้ๆได้เลยค่ะ Detail ของเขาเหมือนเป็นหนังกับกระดูกจริง ๆ เลยนะคะ จากสายตาของ Daniel MC ตอนนี้แล้ว แล้วก็ในตัวของตัวเพชร ที่แวววาวสีแดงและสีเขียวนะคะ เวลาต้องแสงสปอตไลท์เนี่ย เหมือนมันฉายแสงออกมาเลย นะคะ ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะคะ
ใช่ใช้สีใสกับสีดำ
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น prop ดาบนะคะ จากเกม Devil May Cry ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ในการ เริ่มต้นจากศูนย์ และทำดาบตัวนี้ขึ้นมานะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ฝีมือของนักศึกษา ไทยของเรานะคะ นะคะคุณอารามีกำลังลอง จับตัว prop แล้วก็ลองกะน้ำหนักดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ detail ได้ค่ะขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและขอเสียงตบมือให้กับทีมช่าง prop อาจร้องไห้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ และทีม